สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ย หัวหยุ่ง ตอนนี้ยังมาเช้าครับ บ่เช้าหรอกครับ สวยหรอครับ พบพ้อกับช่อง ThorUbon KhonBanKhame คือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้สีข้าวแล้วล่ะครับ ข้าวบ่หลายนะครับ กำลังหดต้นบักม่วงอยู่ครับ หดดอกบักม่วงเนาะ บักม่วงแอปเปิลครับพี่น้อง บักม่วงแอปเปิลที่มันเป็นหน่วยคือแอปเปิลนะครับ ใหญ่ๆ โล 2 โลพุ้นล่ะครับ หน่วยมัน หดดอกมันไว้นะครับ ฝนบ่ตกห้ำดอกบักม่วงซ้ำครับปีนี้ ฝนบ่มีห้ำดอกบักม่วงเลยนะครับ ได้ยินเสียงรถกำลังสิมาเทคอนกรีตครับ มาเทปูนนะครับ พื้น สิมาเทพื้นโรงรถนะครับพี่น้อง ป้าทางมิชิแกน ป้าวันเพิ่นก็ถามอยู่ว่าโรงรถแล้วหรือบ่ ยังทันได้แล้วครับ เดี๋ยวถ้าเทปูนนี่แหละครับ เทพื้น ไปเบิ่งครับว่ามันสิเทแนวใดครับ ปะ ผมก็หดดอกม่วงครับ มันกำลังจับนะครับ หดให้ดอกมันจับนะครับ ย่านมันขูก่อนนะครับพี่น้อง เพราะฝนบ่มาโฮยมัน บักม่วงนี่เป็นปีที่ 3 ครับ เป็นหน่วยครับ ทางนี้ก็ซีแพ็คครับ 8 คิว เฮ้ย 5 ถึง 8 คิวอะ จำบ่ได้ครับ เทพื้น เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ ปะ เดี๋ยวผมไปปิดน้ำกันครับ อันนี้บักม่วงชิดชนกนะครับพี่น้อง อันนี้ก็บ่ทันได้ออกดอกหลายซ้ำครับ ออกนิดเดียวปีนี้ กูปีดกเป็นดก ผมตัดกิ่งมัน โอ้ เสียดาย รถมาเทซีแพ็คครับ กำลังสิเทครับพี่น้อง เขาเจ้าตีแบบไว้เมื่อวานครับ อันนี้เด้อครับพี่น้อง โรงรถเต็มๆ เดี๋ยวรถมาจอดข้างนอกนะครับ ต้องฟ้าวเทก่อนหน้าฝนครับ เพราะว่าดินมันสิเจือนนะครับ แต่ซ้ำนี่ก็ไงพอแห้งครับ สิหดน้ำอยู่ จอดได้คันหนึ่งครับ กับวางของนิดๆ น้อยๆ ครับเนาะ สองคันกับพอกระเทินครับ เอาพี่น้อง เทแล้วแล้วนะครับ เทพื้นโรงรถ นี่ครับพี่น้อง ช่างกำลังเฮ็ดกินอยู่ครับ ประมาณเบิดนี่ประมาณ 30,000 กว่าบาทครับ ไปพี่น้อง เดี๋ยวผมสิไปธุระในเมืองก่อนบาดนี้ ไปหาถามโทรศัพท์ให้บ่าวสกลครับ ก็แวะไปเล่นร้านโอ๊ตนำ ไป
เออ ว่าเฮาไปซื้อนั่นซื้อนี่ราคาเท่าไหร่
เอ้า ว่าแม่นล่ะ
อันนี้มันอยู่ไส
ฝากหน่อยซ่อง
ถามทางถามหยัง
ฝากหน่อยล่ะซ่อง
คันสิให้เอาทุกๆ
คือได้เข้าไปยูทูบ
บ่ได้ บ่ไหว
แต่ว่ามันจะเรียบเรียงแบบเรียบเรียง
เอา
คือว่าจับใส่ชื่อแบบนี้
เล่นในหัวยังได้มันสิพลาดแล้วเนาะ คนติดตามเลยเด้อ เอ้ย ชื่อช่องว่าชื่อหยังก็
กันกับเฮา
ชื่อช่องว่าหยัง
ไปกินข้าว
เดี๋ยว
ดีอัน
แต่ชื่อช่อง แต่ชื่อช่องยังจำของเจ้าของบ่ได้อะ
ว่าไปกินข้าวหรือว่าไปข้าวกินหรือว่า
ไปกินข้าวคือกันกับเฮา
โอ้ ก็เรียกตามตัวเลย
แม่น เรียกตามตัวของเขา แต่ว่าเป็นภาษาเขา
คำว่าไปก็คือไป
ใส่เอามาเบิ่ง
กินข้าว
หันหน้ามา
กินข้าวเป็นของเวียดเลย บ่คือภาษาอังกฤษที่ว่าเขาจะเอา
โอ้ย
คำข้างหลังเป็นข้างหน้า
ไปบานาน่าอีก
เอ้า
ไปบานาน่าอีกแล้วนี่
ไปลาวเทื่อแรกเด้นั่น รูปหั่น
ภาษาใด
ตัวภาษาอังกฤษ
บ่าวไทยใจลาว
ภาษาฝรั่ง คล้ายๆ กับ
ผู้ติดตาม 938
อันเดียวกัน
คน
มีกรุ๊ปมีหยัง
วิดีโอซะสองวิดีโอ ใส่เบิ่งวิดีโอมันก็เดี๋ยวยังไทยยังซับซ้อนซะสองวิดีโอ
จีนเนาะ
ถ่ายมั่วถ่ายซั่วไปแล้วนี่
ป๊าด วิวดีตัวนี้ วิวดีกว่าข่อยว่าแต่เนี่ย เอาเพียง โอ้ วิวดีกว่าข่อยตัวนี้
สมมุติว่าผ่าน
ลงผ่านแล้วเหลือแต่ผู้ติดตาม
เฮ็ดนำกัน
เฮ็ดนำกัน เฮ็ดนำกัน
เฮ้ย ไอเด็กเป็นตัวท็อป
เพียงแค่
นี่นะตัวท็อป
ซื่อ
อ๋อ
นี่
คลิปนี้มันดันฟีดอยู่ดอก คลิปแบบนี้
เอาแก้วแม่ปะ
โดนจนได้ตำรวจลาวโบก 80,000 แล้วตัวนี้
นั่นนะเขาเฮ็ดโดนจนได้ตำรวจไทยโบก
หลังบ้านก็ต้อง 80,000 อ่ะ เพราะว่าอยู่หน้าบ้านมัน 79,000
เขาโบกก็ซื้อแล้วเขาก็ปล่อย
12 วัน
ผมบ่ได้เบิ่ง
ข่อยอันถืก
บ่ได้เบิ่งเลย
ข่อยถืกจักเขาได้ถืกโบกอ่ะ
กี่ 50
บ่ถ่าย
กี่ 50
สิเผยสิถ่ายไปผู้เดียว
มื้อนี้บ่ได้ตั้งใจถ่ายเด้
เอกสาร
ถ่ายเล่นถ่ายหัวไป มันน่ะติดมา
เออ เหลือ 900 เท่าใดก็ 900 เท่าใดก็
930 เท่าใดก็เมื่อกี้
36
938
เออ
นี่ไง
มาแลงกันน่าสิพอแล้วมั้ง
<laughs>
เดี๋ยวมาแลงกับผ่าน ก็ยื่นเลย ก็ยื่น ก็ยื่นซับมิทเลย เฮามาร้านคนดังนะครับ คนดังมันโพนเมือง
ดังเด้แนวดัง เตา
อยู่พี่คนดัง
แนวกินตำบักหุ่งก็ต้องได้ตำกินเองนะครับมาเนี่ยเพราะว่าคันบ่มีเวลา
แม่นครับ บุฟเฟ่ต์บุฟเฟ่ต์บุฟเฟ่ต์
ค่าแขก
มาถึงช่วงไอ้ วุ่นกำลังวุ่น
เอา อะไร เขาสิลุ่มมัน
ถ้ามาแลงกะว่าสิผ่านอยู่บ่ซ่อง
เรื่องดี โอ้
ต้องผ่านน่ะแหม
900อยู่นี่มัน3-4มื้อแล้ว
มื้อแรกพาไปดาวไปแล้ว
เออ มาแลงผ่านเจ้าเลี้ยงเบียร์ข้อยเด้อ3ขวด
เอ้า
เด้อ
เอากันทานเลี้ยงเอา
สอง
กันทานเลี้ยงเอา
กันผ่านนี่ปิดร้านเลี้ยงเลยเนาะ
เอออีหลีเอา อีหลี
คันผ่านที่ร้านเลี้ยง
มันอยู่ขึ้นแล้วบ่
ว่าต้องปิดหรอกข้อยมานั่งคนเดียวก็ได้
เช็คก่อน
เออผ่านอยู่ดอกมาแลงเดี๋ยวแชร์ให้ลงคลิปอิหยังล่าสุด
นี่เด้เพิ่นไปเก็บผักเกษตรเห็นบ่เจ้ากินยำก็บ่ได้
อ๋อ ผักเกษตรกับผักเกษตรแก่เนาะ
แกอีหลี
พูนพูนผู้เป็นเก็บไทยไปแน่น่ะ
เพิ่นอุตส่าห์
สวัสดีครับเนี่ย
เพิ่นอุตส่าห์
เออ
ลงทุนลงสระพุ่นเด้
เก็บแต่ผักเกษตรแก่มาแหม
บ่ค่อยได้เด็ดเดี๋ยว
ถ้าเกษตรกินกับหยังก็แซ่บ
เด็ดมันเดี๋ยวก็ ปลงไว้
แม่นอยู่บ่ เขาเสียน้ำเลย
เพลง เพราะว่าไว้รู้สึก
อ๋อ
มันมีฟองมันมีฟองมาซั่น
แม่นครับฟ้องบ่หลาย มันบ่ค่อยงาม เดี๋ยวเก็บรอบนี้มันก็น่าสิ
โอ้ย
นั่นล่ะ
ปรุงใหม่ก็น่าสิ
โอ้
งามบ่ได้
เดี๋ยวมาแลงกับผ่านดอกผู้ติดตามอีก60กว่าคนหนึ่ง เดี๋ยว แชร์คลิปมาแลงกับผ่านดอก
เดี๋ยวข้อยสิไปดันซอย
เออ เดี๋ยวก็สิได้กิน3ขวดเนาะ
สิไปดันใส่
สิไปดัน
อ๋อสิ
ลั่น
ลั่น
เขาเอิ้นลั่น
ดันดัน
ดันน่ะเขาเอิ้นลั่น
อ๋อ
อ๋อสิไปลั่นก็คือไปรีเฟรชดูๆตัวให้มันแบบ
ลัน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 นั่นว่าดันบ้านเฮานะ
มันมีคนเขาเบิ่ง
อ๋อ
ลัน ลอลิง
เอาล่ะก็ฝากพี่น้องให้เด้อครับเดี๋ยว มาแลงลงคลิปเนาะ
ดอเด็กนะ
พี่น้องไปกดติดตามเอียงเกาะช่องเอียงเกาะ
ลอเล็ก
ดอเด็ก
บะ
บ่าว
บ่าวไทย
บะ
ไทยใจ
ออก
ใจลาวบ่
ลาว
คนอาสิหลงแต่ว่าบรรณาใน <laughs> รีบถ่ายบรรณาในนี่เด้อครับพี่น้อง
นี่ครับ
ว่า
บ่าวไทยใจลาว
ป้ายบ้านนาในนี่แหละ
เออนี่แหละครับ
คันเห็นบ้านนาในก็แม่นโลด
หลงหักสาวลาวจ้ะ
นี่
ไปติดตามเพิ่นแหน่เด้อครับพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นก็ผ่านแล้วเนาะอีกบ่จักคนเอง
ชั่วโมงได้แต่ว่าเหลือแต่ผู้ติดตาม
ครับเหลือแต่ผู้ติดตาม
เหลือแต่ผู้ติดตามครับพี่น้องชั่วโมงมันใดล่ะ พอถ่ายกอกๆแกกๆเล่นไปจังซั่นล่ะ ไปเสียแก่ถ่าย
นี่ใส่หัวไปซะแล้ว
เออ ถ่ายจมถ่ายหัวถ่ายจม เขาก็ยังมาเบิ่งอยู่
ส่วนมากมีแต่จมเลยในคลิป
เออ เขาก็ยังว่าเจ้ามีแต่จมอยู่ จักเป็นจมยัง
เอ้าส่องจมเนาะ
ต้องมาจม
ไม่ใช่ก็ต้องจม
จมแต่คลิปแรกอะ
มาพี่น้องมากินบักม่วงครับมาว่านกับบักม่วง ม่วงบะบักม่วงเบาครับ
ไปไสก็ต้องมีบักม่วง
แจ่วครับ แซ่บเป็นแซ่บ
แซ่บบ่แซ่บแล้วตอนจนบ่เหลือ
มาแล้วตอนไหนนี่
ร้านเปิดจักโมง
ร้านเปิด
ร้านซื้อหยังอยู่ไส
ร้านครัวบ้านทองอินครับ
อยู่
อยู่บ้าน คนเมือง
นนกาเล่นสำโรงครับพี่น้อง
ตำบลโนนกระเรียนอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีครับ
เปิดจักโมงจักโมง
เปิด ยังโมงเก้าเอ้ย10 โมง
<laughs> จักบ่
10โมงฮอด
ปิดจักโมง
10 โมงฮอด2 ทุ่มแต่ว่าบ่ได้ปิด2 ทุ่มจักเทื่อ
เลย
ประมาณ4 ทุ่ม
บ้านหยุดมื้อใด
หยุดวันพุธครับแต่ว่าพุธใดดูก็บ่ได้หยุด
มา ถ้าพูดได้ดูก็บ่หยุดมื้อนี้ได้นั่งแล้วบ่
แม่นคัน แม่นบางคนสิโทรมาก็บางคนสิมาเขาก็โทรมาก่อนสินะวันพุธเขาก็
อ๋อ
ขายคือเก่าคันมันมีคนโทรมา
อ๋อ ก็ซั่นก็บ่มีมื้อปิดดอกซั่น
แม่น
เอาออกอีกนะ
แต่ก็ปกติก็หยุดวันพุธนั่นล่ะ
อ๋อก็ฝากร้านนั้นเด้อพี่น้อง ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อครับก็ไปกดติดตามกด Subscribe ให้นำเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวช่องเพิ่นก็ผ่านแล้วเด้อ ก็ถ้าเพิ่นได้1,000ก็สิเลี้ยงเบียร์ผมครับ3ขวด
ทาก่อนบ่
<laughs> เหลืออีก 60คนหนึ่ง <laughs> ก็ฝากพี่น้องให้เด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเข้าไปติดตาม กดติดตามให้ชั่วโมงเอ้ยให้คนติดตามเพิ่นผ่านนะครับ
นี่
ผู้ใดสนใจนะครับ กะ
67 คนครับ
เออ940
เฮ้ย68เฮ้ย
62
62 คน
<laughs> กะผู้ใดอยากมากะมาได้ครับร้านเพิ่นอยู่กลางทงครับ บรรยากาศร้านมันดีครับ มายามมื้อแลงก็ดีเลยครับพี่น้อง เพราะว่าบรรยากาศมันบ่ร้อนครับ นี่ครับ อันนี้เป็นครัวนะครับ เพราะว่าอยากถ่ายหลายครับ มันสกปรก <laughs> บ่แม่นหยอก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 ครับหยอก เดี๋ยวสิย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศให้นะครับ อันนี้นี่ครับยามมื้อแลงไอ แดดมันห่มมาล่ะครับ โอ้ย มันเศร้าแดดห่มไหมห่มมาครับ กสิมาถ่ายรูปได้นะครับ อันนี้ก็เป็นศาลากินนะครับนั่งกิน อันนี้ก็ศาลานั่งกินครับ วันหยุดก็เข้ามาเล่นเข้ามาหัวได้ครับ เข้ามา สั่งอาหารนั่งกินชิวๆครับ มีมุมถ่ายรูป บักหลายๆมี ศาลาสำหรับจัดเลี้ยงนำครับ นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวเราสิได้กลับแล้วเนาะ เข้าไปติดเฮ็ดโทรศัพท์ให้บ่าวสกลกันครับ เพิ่น สิเทิร์นโน้ต20เป็น iPhone ครับ ว่ามันสิได้จักบาทเนาะ นี่ครับบรรยากาศ มาเด้อพี่น้อง นี่ครับ ปะ เฮาก็สิได้กลับบ้านครับ อันนี้เป็นครัวหม่องเฮ็ดอาหารครับ ผู้ใดอยากมาก็เข้ามาได้ครับ เดี๋ยวสิถ่ายป้ายหน้าร้านให้เบิ่งครับ มาอุดหนุนกันได้ครับ เด็กเสิร์ฟ <laughs> ใช่ละป้ายวะ นี่ครับ ป้ายหน้าร้านเพิ่นครับ ลาบต้ม อาหารป่าตามฤดูกาล ยามเห็ดก็สิมีเห็ดบ่ เออ เพิ่นล้างแอร์นำด้วยครับพี่น้อง เพิ่นไปสร้างแอร์ในตำนานครับ เดี๋ยวสิไปถามเพิ่นเบิ่ง แอร์สองตัวจักบาท ล้างแอร์สองตัวจักบาท ฮะ เออ คนฮู้จักกัน แล้วก็เครื่องซักผ้าอันหนึ่ง เอ้ย สองเครื่อง ถังคู่กับถังเดียว เท่าใด
ถังคู่สิล้างอยู่บ่
ถังคู่เฮาก็ซื้อมาบ่ทันได้ เออ หลานข่อยพอปีแล้วนี่หว่า
ถังคู่มันบ่ค่อยเปื้อนดอก
แม่น ถังคู่ซักแต่เสื้อผ้าหลานข่อย แต่ว่าถังเดียวนี่ทรงสิเปื้อนแฮง เท่าใด ว่ามา มันแพงบ่ สิให้พี่น้องเพิ่นพิจารณาซอย ให้พี่น้องเพิ่นคอมเมนต์มาว่า อุ้ย ทำไมแพงจัง เพิ่นก็สิบอกกันนะ
ถังเดียว ถังเดียวนะ คันล้าง คันถอดออกเบิดเลยก็ 800
800 พี่น้องว่าแพงบ่ครับ คอมเมนต์มาบอกเลยเด้อ
หมู่ก็ล้าง 1,300 หมดเลย
แอร์เด้อมาดิ
แอร์เครื่องละ 500
แอร์เครื่องละ 500 สองเครื่องกับพัน
เอาเข้าไปเบิ่งผลงานอยู่ในช่องได้ครับ <laughs> อยู่ในช่อง
เออ ในช่องเพิ่นมีคลิป เพิ่นเฮ็ดอยู่ครับ ว่าเพิ่นล้างแนวใดแนวใดเนาะครับ สามอย่าง 1,500 ได้บ่
สามอย่าง 1,500
ใจไก่ ใจไก่
ค่าน้ำมันต่างหากเลยบ่
เอา 1,800 นี่รวมค่าน้ำมันแม่นบ่
เอาได้
อ่ะ โอเค โอเค เดี๋ยวไปถามแม่ข่อยก่อน นอกจากถามผู้ชมแล้วต้องถามแม่ข่อยนำเด้อ
สำคัญเด้อ
เออ นะ เป็นล้างแอร์นำเนาะพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็ตามป้ายเลยครับ หรือว่าเข้าไปในยูทูบช่องเพิ่นเลยล่ะครับ หนุ่มไทยใจลาวเลยเนาะ โอ้ย บ่าวไทยใจลาว
เพราะว่าบ่าวไทยไปลาว มันเป็นใจลาวอะ
ใจ
ฮะ
ใจ
ใจคือไป
ใจ
เมื่อกี้นะใจนะ ถือว่าเปิดให้เจ้าเบิ่ง
บ่
เออ น่าติดตามนั่นแหละ
เออ จังได๋ก็เข้าไปสอบถามเพิ่นได้ครับ ในคอมเมนต์น่ะ โอเคครับ เดี๋ยวเราสิได้กลับละ โอเคครับพี่น้อง วังหันก็ไปเล่นนำวุธกับอาร์มมานะครับอยู่ร้านเพิ่นร้านครัวทองอินนั่นแหละครับ นี่ฮะกำลังสิไปเฮ็ดธุระต่ออยู่ในเมืองนะครับ ก็ฝากพี่น้องนะครับเข้าไปกด ติดตามให้เพิ่นแหน่เด้อครับ พี่น้อง ช่องเพิ่นใกล้สิผ่านแล้วล่ะ เหลือผู้ติดตามที่ยังบ่ถึงกฎของ YouTube เนาะผมก็บ่ฮู้เด้อครับว่าเพิ่นเปิดช่องตอนแรก ผมเพิ่งมาฮู้วันอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ว่าเพิ่นเฮ็ดช่องว่างานแต่งหลานสาวผมแหละ ว่าเพิ่นเฮ็ดช่อง ว่าเพิ่นมีช่อง YouTube เนาะ ก่อนหน้านั้นผมก็บ่ฮู้ล่ะพ่อก็บ่ได้ ถามกันเรื่องนี้เลยนะครับก็มีแต่ทักกันเล่นซื่อๆจนมื้อนั้นจั่งได้ฮู้เนาะจนวันที่26นั้นจั่งฮู้ว่า เพิ่นเฮ็ดช่องนะครับ ก็นั่นแหละครับ พี่น้องก็ฝากเข้าไปติดตาม ให้เพิ่นแหน่เด้อครับ พี่น้อง เหลืออีก60กว่าคนก็พอพันนั่นนะครับ พอผ่านกฎของ YouTube มันสิสร้างรายได้ได้เนาะ มันสิ สร้างรายได้ ของ YouTube นะครับ ก็เพื่อสิมีรายได้อีกทางหนึ่งเนาะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เพิ่นนำเด้อครับพี่น้อง ก็ FC ผมก็เห็นหลายคนนี่ดอก ผมเข้าไป เบิ่งคลิปเพิ่นเข้าไปเม้นต์นี่ให้กับเป็นฐาน FC อะน่าจะอันเดียวเดียวกันนั่นแหละครับ พี่น้อง พอผมเห็นกะ เขาไปเม้นอยู่ในเฟซอยู่ในYouTube อยู่ในคลิปเพิ่นนะครับ เป็นหลายคนที่ผม รู้จักที่เขามาเม้นใน YouTube ผมอยู่เนาะ ก็ฝากพี่น้องกันเด้อครับ ฝากช่องผมนำครับ ฝากเบิ่งโฆษณาให้นำเด้อครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปนี้ก็สิได้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ มื้ออื่นเฮาก็สิไปส่ง บ่าวซิดล่ะครับบ่าวซิดสิเมือมื้ออื่นมื้อฮื้อพู้นล่ะ มื้ออื่นก็สิเตรียมของเตรียมนั่นเตรียมนี่นะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเบิ่งว่าเฮาสิพาบ่าวซิดไปเที่ยวไสนะครับก่อนกลับ ก็ฝากพี่น้องกันเด้อครับพี่น้องเอาละคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ